สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีเมถุนค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะอืม ยังต้นปีอยู่นะ ตั้งเป้าเอาไว้นะคะอึดถึกทนสู้ทุกลมหายใจบอกกับตัวเองอย่างนี้นะในปีนี้นะ นะเริ่มที่การงาน ฟังเกริ่นและห้ามท้อนะ เดือนนี้ ใครทำงานประจำได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นการงานได้เลื่อนลำดับขั้นการทำงานได้เลื่อนลำดับขั้นเงินเดือนค่ะ ถามว่ายากไหมยาก ถึงจะว่าเปลี่ยนแล้วยังเปลี่ยนมีปัญหาไหมมี แต่คุณ อย่าทำตัวแบบ สบายมากเกินไปนะ ต้องดูภูมิฐาน นะคะพูดคุยกับคนนั้นคนนี้ด้วย นะ อย่าทำตัวสบายมากเกินไปต้องดูแลตัวเองนิดนึง นะพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ก็ขาขึ้นมือขึ้นนะคะ ลูกค้าเขาเข้า เข้าร้านเยอะตามนี่แหละคุณก็ดูแลร้านดีทั้งออฟไลน์และออนไลน์ จังหวะเปลี่ยนตรงนี้จะเปลี่ยนไปในเรื่องที่คุณทำไม่ถนัดแล้วคุณจะทำมันได้ดี ศึกษาใหม่ศึกษาเพิ่มเติมทำใหม่ทำเพิ่มเติม เรียนรู้สิ่งใหม่เพิ่มเติมหลากหลายอย่าง ปัญหาตามมามีไหมมีเยอะมาก คิดเองทำเองแก้เองทั้งหมด ค่ะ นะผ่านหรือไม่เดือนนี้ ไอ้เรื่องงานมันขาขึ้นมันขาขึ้นอยู่แล้ว แต่ปัญหาที่เข้ามาเนี่ย ห้าสิบห้าสิบ อืม เรื่องงานผ่านอยู่แล้วแต่ปัญหาที่เข้ามาผ่านหรือไม่ห้าสิบห้าสิบ น่า ทำตัวให้ดูดีทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ นะคะอย่าสบายสบายมากเกินไปก็แล้วกัน นะคะดูภูมิฐานหน่อย เนาะ ต่อไปเรื่อง สุขภาพดีกว่าค่ะ เออเรื่องการเงินก่อนใช่ไหมแต่อาจารย์ขอข้ามไปสุไปสุขภาพก่อนนะคะเดือนนี้ อาจจะมีเรื่องเออ เขาเรียกว่าสุขภาพเป็นปวดหัวค่ะ ปวดออกหูออกตาเลย ทำยังไงดี ไปหาหมอ อืมแค่นี้แนะนำนะแค่นี้ เพราะหมอดูรักษาไม่ได้ แต่หมอดูรู้ว่าคุณไม่ไม่ไม่ไหว ไมเกรนนะปวดหัวตา ไข้ขึ้นสูง ก็ใช่นะคะ ไปหาหมอค่ะ เข้าคลินิกบ้านใกล้บ้านหรือโรงพยาบาลที่เรา <coughs> ถือสิทธิ์รักษาฟรีอยู่ก็ได้ อนามัยก็ได้นะคะ นะ การแพทย์สมัยนี้ดีล้ำเลิศนะคะ รับรองค่ะหาย สุขภาพวันนี้ก็ผ่านไปนะคะ ไม่มีปัญหา นะ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา สภาวะจิตใจที่ดูไม่ดีก็ดูห่อเหี่ยว ดูฟอ ก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นได้ ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะตัวมาประกบตรงนี้ค่ะ นะคะ มันคือการการพูดคุยอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ทั้งๆที่เรากำลังเศร้าหมองอยู่นะคะ สุขภาพก็ผ่านไปละ ต่อไปเรื่องการเงินค่ะ เดือนนี้ อืม ลักษณะขาขึ้นแบบนี้ งานขาขึ้นแบบนี้ เงินก็ขึ้นตาม ถึงไพ่เงินมันจะไม่ขึ้นมาเลย แต่อย่าลืมนะคะ คุณเป็น The Star คุณเป็นไพ่ใหญ่ ตัวนี้เป็น Hierophant ตัวนี้เป็น Emperor ตัวนี้เป็น Judgment คุณมีไพ่ใหญ่ขึ้นมาสี่ใบ ควบคุมดวงชะตาคุณเอาไว้อย่างดี การเงินเดือนนี้ไม่มีปัญหา ได้เยอะนะ ไม่ใช่ได้น้อยๆ ได้เยอะ อืม เยอะกว่ารายได้ปกติทั่วไป อืม นะคะ สรุปการเงินก็ผ่านไปค่ะ งานรุ่งมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขาขึ้นนะคะ จังหวะเปลี่ยนของชีวิตค่ะ อืม นะ ต่อไปค่ะ เรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้ อืม เดือนนี้ไม่เหมาะสำหรับการมีคู่ครอง เดือนนี้คุณจะเหมาะอยู่เป็นโสดไปก่อน เอ่อ ศึกษาตัวเอง พิจารณาตัวเองว่าเราชอบอะไร เราไม่ชอบอะไรนะคะ แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติม เทคคอร์สเพิ่มเติมค่ะ จากเดิม ไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นปริญญาตรี ปริญญาโท ไม่จำเป็นนะคะ อาจจะเป็นคอร์สเพิ่มเติมนะคะ คอร์สแล็ปท็อปเพิ่มเติม คอร์สคอมพิวเตอร์ อะไรเงี้ยค่ะ คอร์สทำขนม อ่า คอร์สอะไร คอร์สทำอาชีพใหม่ๆสมัยนี้ จัดห้อง จัดโต๊ะทำงาน อ่า จัดออฟฟิศในบ้าน ไป take course ไปเรียนเพิ่ม หรือจ้างคนมาทำอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ชอบไม่ชอบอะไร ทำไม่ทำอะไรนะคะ มันเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้พบเจอคู่ด้วย แต่เดือนนี้ไม่เหมาะสำหรับการมีคู่ เหมาะสำหรับการศึกษาตัวเอง การพิจารณาตัวเองมากกว่า เรายังโสดอยู่ เพราะอะไรทำไมเรายังโสดอยู่ เราต้องปรับปรุงตัวเองยังไง เราต้องแก้ไขตัวเองยังไง นะคะ ประมาณนี้คนโสดนะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ อืม ตามนี้นะ อยู่ไกลกัน ห่างกัน ทะเลาะกัน ทำยังไงดีล่ะ ไม่ต้องทำอะไร ทำงานอย่างเดียว <laughs> ไม่ต้องไปตามจิกนะ อย่าตามจิกแฟนไม่ต้องปล่อย ปล่อยเลย รำคาญ ทำงาน หาเงินเยอะๆ เก็บออมเงิน เก็บออมเงินเยอะๆ นะคะ เก็บออมเงินเยอะๆ ทำงานลุยงาน เก็บออมเงินเยอะๆ นะ ถ้าหากว่า แฟนเรามีปัญหา ใช่ไหม แล้วเรามีตังค์อะ ฟังดูน่าเกลียดจังเลย แล้วเรามีตังค์อะ ยังไงก็กลับมาหาเราอยู่วันยังค่ำ ฟังแล้วดูน่าเกลียดจังเลย แต่มันก็จริงอะ เพราะว่า ไฮโดรแพนมันเป็นของการเรื่องเก็บหอมรอมริบด้วยใช่ไหมคะ เรื่องของการอ่ะ พิจารณาทีละเล็กทีละน้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็กลับมา ไม่ต้องไปตาม คนมีคู่ประมาณนี้นะคะ ลุยทำงาน เก็บหอมรอมริบ อืม นึกสภาพอยู่ๆคุณออกรถใหม่อ่ะ แฟนคุณเห็นคุณออกรถใหม่อ่ะ ตั้งไหนมาซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยนะ กลับมาแทบไม่ทันเลย อ่ะ ประมาณนี้นะคะ พอมีคู่นะ ปัญหาเยอะอยู่แล้ว อืม สรุปตามหน้าไพ่นี้ เป็นหน้าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงอีกขั้นหนึ่งของชีวิต นะคะ ชีวิตคุณจะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย ด้วยความสามารถ ด้วยความรู้ ด้วย วิสัยทัศน์มุมมองของคุณเอง ด้วยความใจเย็น ด้วยความสุขุมรอบคอบ ของคุณเอง จะนำมาซึ่งความสำเร็จของคุณในเดือนนี้ค่ะ นะ อย่าลืมนะคะ อย่าฟรีสไตล์มากเกินไป จะต้องดูภูมิฐาน นะคะ ต้องดูน่ารัก ต้องดูเป็นมิตร นะคะ อืม สำหรับชาวราศีเมถุนก็ประมาณนี้ค่ะ เดือนนี้นะคะ อ่ะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ